รถบัสมีรูปใครเอ่ยรูปพ่อโจรูปน้องอุ๋งอิงรูปลูกสาวของเรานะคะขอบคุณกับน้องยู กดไลค์กดติดตามให้แล้วนะคะพิจารณาอยู่นอนจ้ะ ขอบพระคุณมากจ้ะ เป็นพระมหากรุณาอย่างสูงจ้าขอบพระคุณมากจ้ะที่ติดตามนะคะ FC เก่า FC ใหม่กดให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ดันกันไปดนๆฮักกันแพงกันดันกันไปดนๆขอบพระคุณทุกกำลังใจจ้า บอสโจจะออกเพลงให้น้อง พี่ประสิทธิ์แน่นอนเรากำลังขึ้นมาพูดอยู่เนี่ยเรากำลังขึ้นมาพูดมาเชียร์อยู่เนี่ยพี่รันยินดี พี่รันชอบเสียงน้องต้อมแล้วก็ชอบที่บอสโจให้ ตอมตอมเอกตอมทศตวรรษตอมน้องต๋อมชอบน้องต๋อมที่บอสโจให้โอกาสศิลปินและน้องโจเห็นคุณค่าในการที่น้องต๋อมมีต้นทุนมีเสียงมีต้นทุนแล้วก็ มีต้นทุนเสียงแต่ไม่มีต้นทุนทรัพย์ต้นทุนทรัพย์ก็คือการคนที่ให้โอกาสก็คือน้องโจ น้องโจมีต้นทุนก็คือต้นทุนทรัพย์นี่ก็คือให้โอกาสแล้วน้องต๋อมเนี่ยเขามีต้นทุนเสียงต้นทุนเสียงที่ดีแล้วก็แล้วก็ คือ เป็นบุญเป็นวาสนาของเขาจริงๆนะการที่จะได้เพลงให้น้องโจออกเพลงให้ดันเพลงให้เนี่ย ขอบคุณค่ะคนเดินทางน้องมะลิขอบคุณมากจ้ะน้องกังวลสวัสดีจ้ะ คิดดีทำดีแล้วก็ให้โอกาสศิลปินที่มืดมิด พี่รันชอบเสียงน้องเขาถ้าเราไปเปิดฟังพี่รันว่าโอ้โหพี่รันเสียงสุดพี่รันมาสุดน่าจะสุดๆอ่ะ ดันมาทั้งคืนจนเถียงกันผักอีเลิศ <laughs> ไปดูช่องไหนมาดันมาลัยทั้งคืนจนเถียงกันน่ะ สวัสดีจ้าน้องชิดโชคพัฒน์ ชอบช่องชอบครับช่องนี้ไม่ค่อยมีดราม่าครับคุณพี่ คุมสถานการณ์ได้ดีครับชาวพุทธขอบคุณมากจ้ะ พี่รันไม่ใช่พี่รันชาวพุทธไม่ใช่พี่รันคุมสถานการณ์ได้นะบางทีพ่อขุนรามคำแหงอ่ะถ้าใครที่เข้ามาป่วนช่องพี่รันน่ะช่องแม่รันเนี่ยแม่รันก็จัดเหมือนกัน ก็จัดเพราะเต็มๆแหละพ่อขุนรามคำแหงเต็มๆนั่นแหละแต่ถ้ามาคุยเรื่องลูกสาวเราไม่มาสร้างประเด็นไม่บูลลี่ไม่บูลลี่ลูกสาวไม่บูลลี่ <coughs> ลูกสาวเรานะ พี่รันก็โอเค กับศิลปิน ในองค์กรสาวน้อยพี่รันจะยกเว้นนะยกเว้นแต่เราสามารถติเพื่อก่อได้ พูดกันนิดๆหน่อยๆแซวเล่นๆแย่นิดๆแค่นั้นไม่เป็นไรถ้าล้ำเส้นก็คงก็จัดการนั่นแหละ พระธิดาน้อยมีของเล่นน้องจีพระธิดาน้อยมีของเล่นใหม่ก็ยิ้มยิ้มทุกวันรอดูวันนี้จะมีของเล่นอะไรมาให้เรายิ้มอีกไหมไอ้นั่นใช่ไหมของเล่นลูกสาวเราก็คือยาดมใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะ พี่ประหยัดขอบคุณมากนะคะ น้องต้อมร้องเพลงเพราะมากใช่แม่เชฟยังอยู่หรือเปล่า แม่เชฟเป็นแอดมินช่องใหญ่เป็นแอดมินช่องของช่องปู่ น้องทีขอบคุณมากนะคะ พ่อฮักถามแม่ พ่อฮักถามแม่มีมาลัยหลังบ้านไหม อ๋อขึ้นไลฟ์สดเหรอขึ้นไลฟ์สดมีถามแบบนี้เหรอมีมาลัยหลังบ้านไหมอ๋อมีการถามแบบนี้ด้วยเหรอ อืม ช่างเขาเหอะพี่รันว่านะ พี่ประสิทธิ์บอกผมก็ชอบเสียงน้องต้อมครับเสียงน้องต๋อมน้องต๋อมนะน้องเอสขอบคุณมากค่ะน้องต๋อมน้องต๋อมเสียงใช่ไหมพี่รันอ่านถูกใช่ไหมน้องต๋อม ตออมตอมตออมตอมเอกตอมโทตอมตะวันต๋อมน้องต๋อม น้องต๋อมเสียงดีร้องเพลงเก่งมีพรสวรรค์น่าสนับสนุนนี่ไงพี่รันกำลังรอฟังอยู่ก็รอดันเรากำลังรอดันอยู่เนี่ยเมื่อถึงวันนั้นเราก็ช่วยกันดันแล้วเดี๋ยวจะลงเข้าลงชุมชนด้วย ลูกอนันดาน้องอนันดาพี่รันมันก็แปลกนะครับที่มีหลายครั้งที่ลูกสาวเอาคำเก่าๆมาพูดเพราะขนาดรุ่นเราบางคนยังไม่รู้เลยครับ ใช่ ก็น่าลูกสาวเราน่าลูกสาวก็เป็น ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นเมืองแล้วก็ภาษา ลูกสาวเราน่า จะรู้อ่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องมะลิหนูอยู่ช่องนี้ประจำชอบพี่รัน ชอบฟังพี่รันพูดค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากจ้ะ จำได้จากคนเดินทางพี่รันจำคนเดินทางได้นะครับจำได้จากคนเดินทาง เราเป็น FC กันมานานจำได้จ้ะ ไม่บอกช่องไม่บอกก็ดีแล้วสาวพินมาแล้วจ้าสาวพินขี้เหร่แม่รันสวัสดีจ้า ขอบคุณมากค่ะสาวพิน ทูมูสทูมูสสวัสดีจ้าทูมูส น้องเอ็ม กราบนมัสการหลวงพี่โอเคจ้า เชฟนะแม่เชฟ แม่เชฟแม่เชฟ เซฟเซฟนะแม่เชฟ <laughs> ไปไหนเว้ย พี่รันอ่านถูกแล้วค่ะน้องโอเคค่ะน้องยานิสา น้องต๋อม น้องต๋อมเสียงดีนะครับน้องเอกรัตน์ เห็นไหมล่ะ ร่างกายอุปสรรค ร่างกายอุปสรรคร่างกายนะสายตาไม่มีผลเลยไม่มีผลให้กับ ไม่มีผลกับ มิตรฟันแท้ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มิตรนักรักเสียงที่ชอบการร้องเพลงฟังเสียงเพลงพี่รันว่า น้องต๋อม สายตาพิการใช่ไหมแต่ว่าเขาร้องเพลงเพราะ พี่รันไปฟังพี่รันไม่ได้ฟังพี่รันไม่ได้ไปฟังไปดูรูปร่างไม่ได้ไปรูปร่างหน้าตาเราดูที่ต้นเสียงเราดูที่ต้นทุน เสียง ไม่หนุกเลยมึงจะบ้าหรือเปล่าคุยเรื่องลูกสาวบอกว่าไม่หนุก ส้มจี๊ดสวัสดีจ้ะ สวัสดีครับพี่รันสวัสดีจ้าน้องวรชัย วรากรวราน้องวราพรสวัสดีค่ะพี่รันสวัสดีนะจ๊ะช่องอุ๋งอิงโชว์ขอบคุณมากค่ะ น้องสารี อันนี้กำลังคุยเรื่องน้องต๋อมเนี่ยน้องต๋อมตอมมาตอมน้องต๋อม น้องต๋อมเสียงดี เสียงดีเสียงดีมาก แล้วก็เสียงโอ้โหเสียงแบบพุ่งเสียงสาดแล้วก็เสียงโอ้โหจริง ๆ เสียงมีพลัง เห็นไหมพี่ผักอยู่ก่อนจ้ะ เออ มันจะไปตายไหนก็ช่างมันเถอะ <laughs> แหมมันบอกว่าช่องนี้ไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลย แอดมาริครับ ผมเข้ามาเพราะชอบพี่เขาเหมือนกันครับ ปากร้ายแต่ใจดีหรือเปล่าครับ ปากร้ายใจดี ถูกต้องพี่แหม่มเอ็มสวัสดีจ้ะ น้องเค กดไลค์ให้แล้วนะครับกำลังใจพี่รันขอบคุณมากจ้ะพี่รันมีไม่หันด้วยนะจ๊ะอันนี้พี่ลนเลย รอเรือนนอหนูมีไม่หันด้วยจ้ะ หนูฟาเลียมสวัสดีจ้ะเร็วๆรักจ้ะขอบคุณมากค่ะน้องฟาเลียมเริ่มรักนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะคิดถึงเอาอยากจะมีให้มีประเด็นพูดอะไรขึ้นมาเลยจ้ะจะเอาประเด็นอะไรจ๊ะ ตามผักอีเลิศเป็นใครหนูอยากรู้จริง ๆ สาวพิน ตาผักอีเลิศ <laughs> ตาผักอีเลิศเป็นใครหนูอยากรู้จริง ๆ พี่แม็กน่าจะได้น่าจะไฟดับนะคะ ใช้เน็ตบ้านค่ะพี่ อ๋อ น้องแม็กเหรอ อ๋อเมื่อกี้ภาษาอังกฤษน้องแม็กเหรอ?